สวัสดีครับผมกล้าทีเคนะครับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยครับทางช่องทาง YouTube นะครับกับ ส่องไกลสตอรี่นะครับก็มีเรื่องราวมาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้วัน อังคารนะครับวันที่สิบแปด ตุลาคมนะครับซึ่งต้องบอกว่า วันนี้เนี่ยมัน มันมีฟุตบอลกลับมาแข่งขันกันเกมกลางสัปดาห์นะครับคือ สัปดาห์ก่อนหน้านี้เราพูดถึง ยู เอฟ่า Champions League ไปก็จะเป็นช่วงของโปรแกรมทีมสโมสรแข่งขันกันเองบ้างทั้งในพรีเมียร์ลีกครับมีบุนเดสลีกา เอ่อจริงๆมีลาลิก้าก็มีด้วยแล้วก็จะมีหลายๆลีกที่มาเตะกันกลางสัปดาห์นะครับก็จะได้เห็นแล้วว่าเกมกลางสัปดาห์มีผลมากเพราะว่าจะต้องจัดทัพในชุดที่ต้องแตกต่างกันออกไปเพื่อจะไปใช้เกมต่อไปในเกมที่เป็นเกมเสาร์และอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับก็ พอเตะโปรแกรมนี้หมดปุ๊บไปเนี่ยก็จะเป็นฟุตบอลถ้วยแล้วก็จะมาเป็น ช่วงท้ายของฤดูก่อนที่จะปิดพักเบรกให้กับฟุตบอลโลกนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาพูดถึงเกมในค่ำคืนนี้นะครับมีหลายคู่เลยมี พรีเมียร์ลีกนะครับสองคู่แล้วก็มี แถมนิดนึงกับลาลิก้าสเปนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพูดถึงข่าวสารแล้วกันครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องของ KARIM BENZEMA นะครับซึ่ง KARIM BENZEMA นั้นก็ได้รางวัลที่เขาต้องการนั่นคือ ballon d'or ครับหลังจากที่รอมานานนานมากซึ่งตัวเขาเนี่ยก็ เคยเกือบไปถึงจุดหนึ่งเหมือนกันก่อนหน้านี้ตอนช่วงติดทีมชาตินะครับพอหลุดจากทีมชาติไป สี่ห้า ปีเนี่ยก็ไม่มีชื่อเขาอยู่ในสารบบเลยตอนนี้ก็โชว์ฟอร์มโดดเด่นมากซึ่งปีล่าสุดนะครับก็อย่างที่เห็นแชมป์ลาลิก้าสเปนครับแล้วก็แชมป์ ยู เอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งทั้งสองรายการนี้เนี่ยเขาเป็นผู้เล่นสำคัญที่ทำให้ทีมคว้าแชมป์นะครับในลีกเนี่ยยิงเยอะมากครับแล้วก็ใน ยู เอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก สิบห้า ประตูนี่คือสถิติที่ยิงประตูได้เยอะมากเลยในรายการนี้นะครับเพราะว่า ตัวเขาก็ยิงประตูทุกเกมมีประตู ที่เป็นประตูชี้เป็นชี้ตายของพวกเขาด้วยนะครับที่อาจจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้ ผลงานของทีมเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้อย่างเช่นเกมเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นต้นนะฮะที่กลับมาชนะเฉยเลยนะครับก็ ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง จุดที่เขาเนี่ยสมควรได้คือในสามคนเนี่ยที่มา คัดเลือกกันนะครับมี KARIM BENZEMA นะครับแล้วก็มีเควินเดอบรอยน์แล้วก็มีซาดิโอมาเน่ซึ่งถ้าดูตามเนื้อผ้าแล้วเนี่ยโอเคซิตี้คว้าแชมป์ลีกนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าพวกเขาจะยอดเยี่ยมเพราะว่าใน ยู เอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกก็ล้มเหลวเดอบรอยน์ก็ แอสซิสต์ได้แต่ก็ว่ายิงเยอะนะฮะส่วนซาดิโอมาเน่เป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกครับรองแชมป์ฟุตบอลถ้วยแล้วก็ได้แชมป์กับทีมชาตินั่นคือ แอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์แต่ก็ไม่เพียงพอจะให้คว้ารางวัลนี้ ถ้าเกิดเทียบกับ เบนเซม่าแล้วก็เป็นรองเยอะนะครับคือเบนเซม่าเนี่ยได้ได้ อย่างเลยทั้ง Man of the Match นะครับ ดาวซัลโวลาลิก้า ดาวซัลโว ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ แล้วก็ยังยอดเยี่ยมอีก ก็เดี๋ยวดูว่า ในนามทีมชาติเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่คือว่าการคัดเลือกเนี่ย คัดเลือกเป็น ซีซั่นนะครับ ไม่ได้คิดคัดเลือกตาม calendar แล้ว ก็ทำให้เบนเซม่าเนี่ยรับไปเลยของซีซั่นที่ผ่านมาเต็มๆนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่เขาเนี่ยหวังหวังไว้ว่าจะทำได้สักครั้งหนึ่งก็มาถึงจริงๆเนาะ เพราะว่าเขาเองก็มีเป้าหมายอยู่สามอย่างตามที่ทางเพจดังได้เขียนไว้ก็คือ เรื่องของการมี บ้านพักให้แม่แบบมีเตาผิงจะได้ไม่หนาวเออไอเดียแรกเท่เนาะแล้วก็สองคือย้ายมาเล่นในสเปนกับเรอัลมาดริดซึ่งก็ทำได้เร็วมากนะครับแล้วก็ข้อสามคือการที่ได้ ballon d'or ซึ่งการเป็นนักเตะที่ติด ballon d'or เนี่ยจะทำให้ชื่อมันยังคง ติดอยู่ใน วงการฟุตบอล ตลอดไปนะเพราะว่ารางวัลนี้มันมีประกาศมาตั้งแต่หลายสิบปีก่อนนะฮะเยอะเลยซึ่งนักบอลที่อาจจะเสียไปแล้วเนี่ยก็ยังถูกพูดถึงอยู่แม้ว่า จะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แต่ก็ยังคงพูดถึงว่าเฮ้ยเป็นนักเตะที่ได้ ballon d'or นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็พูดถึงเรื่องของเอ่อการคว้า รางวัล ballon d'or ของ KARIM BENZEMA ที่ไร้ข้อกังขาคนประกาศชื่อก็เป็นตัวรุ่นพี่ทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งเป็นไอดอลเขาด้วยอย่างซีเนดินซีดานนะครับ ก็ถือว่าเอ้ยก็เฟี้ยวอยู่นะครับฝรั่งเศสมอบให้กับฝรั่งเศสแล้วก็มีช่องมิเชลโอลาสมานั่งน้ำตาปริ่มอยู่ข้างล่างกับทางฟลอเรนติโนเปเรสคือมันเป็นบุคคลที่เป็นเบื้องหลังนะครับของ KARIM BENZEMA ผ่านทุกอุปสรรคมา เรื่องของการโดนวิพากษ์วิจารณ์นะฮะเรื่องของไอ้ ที่ไปแบล็กเมลเพื่อนน่ะมาเตียปาบูเอน่าก็ปลดไร้มนทินไปผ่านไปโดนปรับไปก็จบข่าวไปแล้วนะฮะก็ถึงจุดที่เขาจะกอบโกยความสำเร็จบ้างซึ่งตรงนี้เขาก็ปรับตัวปรับใจจากเด็กเสเพลคนหนึ่งเป็นเด็กดีแล้วก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนั่นเองที่เป็นเป็นตัวอย่างที่ดีของบรรดาคนที่อยากจะปรับตัวนะฮะว่าคนมันเคยเลวสุดท้ายมันก็ไม่ได้เลวไปตลอดนะฮะอ่ะพูดถึงเรื่องของวิเคราะห์บ้างครับวันนี้มีสามคู่นะครับก็จะมี พรีเมียร์ลีกสองแล้วก็เป็นลาลิก้าหนึ่งขอพูดถึง ลาลิก้าก่อนนะครับไปบอลที่เตะดึกสุดเลยลาลิก้าก็จะมี เซบีย่าเจอบาเลนเซียครับก็เป็นกุนซือที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับลีกอิตาลีนะแต่มาทำงานในสเปนนะฮะทั้งเจนนาโร กาตูโซนะครับรวมถึง ไอ้เจ้าที่มาใหม่อะฮอเก้ซัมเปาลีนะฮะก็ฮอเก้ซัมเปาลีเนี่ยสองเกมหลังสุดเนี่ยทีมไม่แพ้นะครับคือเซบีย่าเนี่ยไปไปมามาฟอร์มดีนะพอได้โค้ชใหม่มาซัมเปาลีมาเนี่ย ดูผลงานจะดีขึ้นชัดเจนนะครับก็ทำให้พอจะเป็นอะไรที่ คาดหวังได้แม้ว่าจะอาจจะยังไม่ชนะเท่าไหร่ก็จะเป็นหนักหนักแพ้เสมอแต่ก็ไม่ไม่แพ้ก็โอเคเนาะนะครับความพร้อมเนี่ยก็เนมันยากูเดชน่าจะลงเหมือนเดิม นะฮะรวมถึง แนวรุกมีอิสโก้มี มีลาเมล่านะครับแล้วก็มีกองกลางอย่างโอลิเวอร์ตอเรสครับมีอาคุนยามีลากิติชก็คือทีมมันขนาดมันใหญ่อยู่แล้วอะขอแค่มีคนปรุงดีๆซึ่งก็เป็นซามเปาลีที่อาจจะปรุงดีก็เดี๋ยวดูว่าจะไม่แพ้สามเกมติดไหมนะฮะส่วนบาเลนเซียครับของกาตูโซ่ก็ งานนี้เป็นรองในเรื่องของ ศักยภาพทีมนะครับผมว่างานนี้ผมเชียร์เซบีย่านะแม้ว่าโอกาสจะชนะมันอาจจะไม่ได้เปิดเผยมาเต็มที่แต่ผมเชื่อว่า เซบีย่ามีดีพอที่จะเก็บชัยได้แบบบุดหวิดนะอาจจะเป็นเสมอ หนึ่งหนึ่ง หรือว่าชนะ สองหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ กัดฟันเชียร์เซบีย่า เอ่อส่วนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับก็มี เอ่อไบรตันนะครับไบรตันเนี่ยจะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็มีคริสตัลพาเลซไปเจอกับวูฟแฮมตันนะครับพูดถึงคริสตัลพาเลซครับกับทางวูฟแฮมตันก่อนนะครับคือ คริสตัลพาเลซเนี่ยผลงาน ทำเป็นเล่นไปครับอยู่เหนือโซนตกชั้นแค่สองแต้มนะครับตอนนี้แพทริกเวราก็อาจจะไม่ต่างกับเจอราร์ดนะครับในเรื่องของฟอร์มทีมก็นักเตะแนวรุกเนี่ย ไม่มีกองหน้านะออสซอนเอดูอาร์ไม่อยู่นะฮะก็จะเป็นวิลเฟรดซาฮามีไมเคิลโอลิเซ่นะฮะ ที่น่าจะได้ลงในเกมนี้แล้วก็เจสเตอร์ชุปนะฮะที่น่าจะได้ลงส่วนทางวูฟครับยังไม่ได้กุนซือใหม่นะครับจะเป็นสตีฟเดวิสอยู่ ก็น่าจะใช้บริการแนวรุกนะครับโพเดนส์รวมถึงเดียโก้ คอสตานะฮะแล้วก็กอนซาโลกูเอเดส รวมถึงคนที่ยิงจุดโทษเกมล่าสุดนั่นคือรูเบนเนเวสก็น่าจะลงนะครับชุดเดิมเลยคาดเดาได้ง่ายของวูฟนะครับเพราะว่าไม่มีใครเล่นแล้วแล้วก็มีปีกขวาอย่างอาดามาตาเร่ด้วยนะฮะก็คิดว่าเกมนี้เนี่ยผมแอบเชียร์ไปที่วูฟนะครับน่าจะบุกมาแชร์แต้มได้ส่วนหนึ่งพาเลสอาจจะไม่ได้เฉียบคมในแนวรุกเหมือนเดิมอ่ะคือมีตัวจี๊ดจ๊าดจริงฮะแต่พอ บทจะทำประตูเนี่ยมัน ไม่ค่อยคมเหมือนเดิมผมว่างั้นเนี่ยผมเชียร์ไปที่ทางฝั่งวูฟดีกว่านะฮะส่วนปิดท้ายครับเป็นเกมของเอ่อบรอยตันนะครับก็จะ พบกับ Nottingham Forest brighton เนี่ยพอเปลี่ยนโค้ชมาแม้ว่าภาพรวมมันดูดีนะแต่แพ้มาแต่ไม่ชนะมาสองเกมนะนะครับก็ไบรตันก็ไม่ชนะมาสองเกมเกมล่าสุดก็เจอกับเบรนท์ฟอร์ดไปแล้วก็พลาดท่า เจอจุดโทษของไอเอวานโตนี่ไปนะครับก็ โรเบโตโรเบโตเดเชบี้เนี่ยก็น่าจะ จำเป็นจะต้องปรับทัพนิดหน่อยแต่ผมยังเชื่อว่าเกมรุกเหมือนเดิมทอสซามิโตมะเวลเบกอันนี้น่าจะลงหมดนะฮะขาดไปหนึ่งคนคือเอ็มเวปูที่ต้องแขวนสตั๊ดก่อนแวนควรนะฮะส่วน Nottingham Forest ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเขาจัดทัพแบบเดิมเลยนะฮะรวมถึง อาโวนิยี่นะครับ แล้วก็เอ็มมานูเอลเดนิสแล้วก็ศูนย์ตรงกลางอย่างเจสซี่ลินกาเหมือนเดิมเป๊ะนะฮะมีแค่นี้นะครับ ก็คิดว่าเกมนี้ถ้าเกิดไบรตันจะกลับมาสู่ฟอร์มเหมือนเดิมเนี่ยจำเป็นต้องชนะนะครับตอนนี้แต้มก็เริ่มจะฉีกออกมาจากกลุ่มหัวตารางและตามนิวคาสเซิลตามแมนยูและก็จำเป็นต้องเก็บแต้มโดยด่วนถ้าเกิดเก็บแต้มจากเกมนี้ไม่ได้ก็อาจจะเสียกระบวนท่าไปเยอะเหมือนกันไบรตันนะครับผมว่าเกมนี้ต้องเชียร์ไบรตันนะครับอ่ะประมาณนี้ฮะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับให้กับส่องไกลสตอรี่ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาพูดถึงเกมวันพุธบ้างครับมีหลายคู่ที่น่าดูเลยแมนยูเจอสเปอร์เดี๋ยวมาว่ากันพรุ่งนี้ครับ